เที่ยววัดลับที่ไม่ได้เป็นความลับในจังหวัดนครนายกว่ากันว่าวัดเนี่ยน้อยคนจะรู้จักถ้าไม่ได้เป็นคนในพื้นที่จริงๆ
ยก
แต่เมื่อขึ้นไปด้านบนสุดจะได้พบกับวิวสุดแสนอลังการคือสามารถมองเห็นวิวเมืองนครนายกได้ชัดเจนก่อนจะถึงบริเวณด้านบนสุดนี้
ก่อน
ด้านล่างจะมีรูปภาพจิตรกรรมโบราณบนผาหินโบราณถึงขนาดที่ว่าไม่มีผู้ใดทราบว่าใครเป็นผู้วาดและถูกวาดขึ้นเมื่อปีพ.ศ.ใด
นี้ บน ครั้งแรก
ที่พบนั้นพบแค่เพียงภาพเขียนสีที่เจือจางอยู่บนผาหิน
และในปีพ.ศ. 2485 กรมแผนที่ทหารบกได้เข้าบูรณะ
โดยเขียนสีตามรอยพระพุทธรูปเดิมและสร้างศาลาครอบไว้ให้ผู้มีจิตศรัทธาได้เข้ามากราบไหว้สักการะบูชาด้านหลังของจิตรกรรมองค์พระพุทธฉายนี้ยังมีน้ำตกที่สามารถเข้าไปนั่งเล่นชมบรรยากาศสวยๆได้อีกด้วยเนื่องจากช่วงเวลาที่เหมียวเข้าไปนะคะ
และ แต่
เย็นแล้วต้องรีบเดินทางกลับ จึงไม่ได้เก็บบรรยากาศสวยๆมาฝากไว้ใครไปก็ลองไปสัมผัสบรรยากาศกันดูนะคะ
และความที่วัดเขาชะโงกนี้อยู่ในบริเวณเขตของโรงเรียนนายร้อยจปร.จังหวัดนครนายก
การจะเข้าถึงตัววัดที่อยู่บนเขานั้นเราต้องขับรถผ่านประตูของโรงเรียนนายร้อยเข้าไปและอีกหนึ่งไฮไลท์ของวัดเขาชะโงกจังหวัดนครนายกอยู่ที่ตรงนี้ค่ะทุกคนจุดสูงสุดนี้เราจะพบกับรอยพระพุทธบาทคู่
และ ณ สำหรับ
เหมียวถือว่าเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากๆนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่จะได้เห็นรอยพระพุทธบาทคู่โดยปกติทั่วไปเนี่ยรอยพระพุทธบาทตามวัดต่างๆ
เพราะ เพราะ
เราจะพบเพียงรอยเดียวเดียวเดียวเท่านั้นก่อนจะไปชมความงดงามของรอยพระพุทธบาทคู่นั้นอยากให้ทุกคนได้ลองสัมผัสบริเวณรอบๆกันก่อนค่ะในส่วนของทางขึ้นและทางลงนั้นเราจะพบกับรูปปั้นของพญานาคสีทองด้วยกัน2คู่คู่แรกเศียรจะอยู่ที่ด้านล่าง
และ ค่ะ คู่
และหางจะอยู่ที่ด้านบนจุดตรงจุดชมรอยพระพุทธบาทคู่ที่2เศียรจะอยู่ที่ด้านบนตรงจุดชมรอยพระพุทธบาทส่วนหางจะทอดยาวลงไปที่ด้านล่างของยอดเขานับว่าทำออกมาได้สวยงามมากๆวิวทิวทัศน์ที่ด้านบนนั้นบอกได้เลยว่าเห็นวิวเมืองนครนายกได้อย่างชัดเจนอากาศนี้ดีมากๆเลยค่ะแล้วยิ่งมองจากมุมนี้คือสวยมากๆทุกคนสัมผัสบรรยากาศวิวเขาและสูดอากาศสดชื่นได้อย่างเต็มปอดที่ด้านหน้าของวิหารที่ประดิษฐานพระพุทธบาทคู่เราจะพบกับพระพุทธรูปองค์ใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่บนยอดเขาท้าวเวสสุวรรณและพระโพธิสัตว์กวนอิมค่ะต่อไปนี้ถึงเวลาที่เรารอคอยเข้าไปชมรอยพระพุทธบาทคู่กันเลยค่ะและเมื่อเข้ามาในวิหารเราก็จะพบกับองค์พระพุทธรูปสีทองและที่ด้านล่างนั้นจะได้พบกับรอยพระพุทธบาทคู่ซึ่งหาดูได้ยากจริงๆค่ะใครได้มีโอกาสผ่านมาที่จังหวัดนครนายกอย่าลืมแวะที่วัดเขาชะโงกนี้แล้วมากราบสักการะขอพรรอยพระพุทธบาทคู่นี้เพื่อเป็นสิริมงคลในชีวิตกันได้นะคะใครชอบคอนเทนต์ประมาณนี้อย่าลืมกดใจกดคอมเมนต์กดแชร์กดติดตามไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้าไปเที่ยวไหนต่อไว้มาดูกัน
และ ซึ่ง แล้ว อากาศ แล้ว สัม และ ที่ องค์ เอาละ และ เรา ค่ะ นี้ ถ้า